สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ รับวันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมก็ add ไลน์ทักแชทเข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ ช่อง สิบสอง ราศี The Tarot of the Prince ก็ขอขอบคุณมากๆเช่นกัน ถ้าท่านใดเข้าไปกดรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็กดติดตามนะคะ มาในวันนี้ยามเช้าๆในทุกๆวันแบบนี้ค่ะ มาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนนะว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ้างนะคะ ในวันนี้เรื่องราวข่าวดีนะ พลังงานของทุกๆคนเป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเข้ามา ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยค่ะ พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กับทุกๆคนนะ Four of Pentacles Queen of Wands ค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของทุกๆคนเป็นอย่างไรบ้าง Four of Cups บางอย่างในช่วงเร็วๆนี้ มันอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าพยายามที่จะทำอย่างเต็มที่นะคะ แต่มันอาจจะได้ได้พอ ได้พอเท่าที่ทำได้ เท่าที่ไหวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งรอบตัวต่างๆนานามากมาย อาจจะมีสิ่งที่จะต้องรอคอย สิ่งที่จะต้องโฟกัส สิ่งที่จะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยทั้งอารมณ์ ความรู้สึกความคิดของตัวเอง บางทีบางครั้งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ตัวเรา มันอาจจะเป็นหน้าที่อะไรบางอย่างก็แล้วแต่ มันอาจจะทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ความรู้สึกเบื่อ หงุดหงิด หรือไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ มันเป็นหมายเลขสี่แล้วก็หมายเลขสี่นะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่า The Magician เกิดขึ้น King of Swords เกิดขึ้น มีบางอย่างที่เป็นคู่ขนานนะคะ ในเรื่องราวของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกรอคอยการตัดสินใจอะไร หรือว่า รอที่จะทำอะไร เริ่มอะไร ลุยอะไร คุณสามารถที่จะลุยแล้วก็เริ่มได้เลย มาจากสิ่งที่คุณรู้สึกสัม มีแรงบันดาลใจสัมผัสได้ว่าฉันอยากที่จะแบบเติบโตไปในทิศทางแบบนี้นะ อยากที่จะเริ่มหยิบจับทำอะไรเป็นอย่างจริงจังสักทีแล้ว อยากที่จะแบบว่า มีเงินมากขึ้น มีอะไรดีๆมากขึ้น มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากขึ้น ด้วยเป็นราชินีไม้เท้าที่มีความเป็นคนที่เก่ง มี passion มีแรงบันดาลใจ เป็นคนที่มีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็อยากที่จะ ทะยานไปสู่สิ่งที่ตัวเองสำเร็จให้ได้ไม่ว่าจะเป็นงานโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งหน่อยแล้วก็เหนื่อยหน่อย หรือมีพลังบางสิ่งบางอย่างในตัวเองหน่อย แต่บางเรื่องก็อาจจะเบื่อเบื่อหน่อยๆอย่างที่บอก แต่จะต้องหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง สิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากระตุ้นนะคะ ความคิดความรู้สึกให้เรามีความกระชุ่มกระชวย เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวที่ที่ไม่ได้ดั่งใจเรา หรือเรารู้สึกว่ามันมันเอาเอา control ของเรา เราจัดการได้คือการ control อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวคุณเอง มันอาจจะมีเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่น่าเชื่อกับบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งอย่างกระทันหัน หรือการวิเคราะห์การวางแผนอะไรบางอย่าง ใน อนาคตเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าการเดินทางการเดินทางหรือว่าเรื่องของการเงินก็ได้เช่นกันนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก Five of Wands นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ The Sun โอ้ คืออะไร ไพ่ออกมานะคะ เป็น Queen of Cups The Chariot นะคะ Six of Cups ค่ะ แล้วก็ Queen of Pentacles อยากจะบอกจริงๆเลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นมัน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณตั้งแต่วันนี้ไปเป็นเรื่องราวแห่งความ ความตื่นเต้นครั้งใหม่ในชีวิตของคุณที่คุณไม่เคยเจอ บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นอย่างเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างพลุกพล่าน เกิดขึ้นอย่างมีพลัง เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เกิดขึ้นแบบสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารอคอยตั้งมั่นตั้งตั้งหน้าตั้งตารอมากๆเลย แต่มันยังไม่เกิด พอเรารู้สึกว่ามัน flow ไปกับช่วงเวลาจังหวะชีวิตของเรา เรามีความสุข เรามีความสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินชีวิตที่คุณกำลังสร้างที่คุณกำลัง create ที่คุณกำลังจัดการ แต่มันเกิดในเรื่องของการพลุเกิดขึ้นนะคะ บลูมเกิดขึ้นในชีวิตที่มีแสงสว่างที่โชติช่วงมากๆ ด้วยไอเดียใหม่ๆในตัวตนของคุณนี่คือ The Sun แล้วบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม มันจะรู้สึกว่ามีพลังมากๆ เวลาที่เรารู้สึกว่าเรากำลังที่จะเจอสิ่งนั้น มันจะมีทรายบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณมาถูกทางแล้ว เช่นทรายจากธรรมชาติที่เป็นสายลม ความรู้สึกเบาสบาย ความสุข การเผชิญ สิ่งใหม่ๆ การผจญกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจที่จะได้รับการติดต่อหรือว่าได้รับการพูดคุยหรือว่าได้รับโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆ การวางแผนยังคงอยู่ การเก็บการออม การวางแผนอนาคตในระยะยาวในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันสิ่งที่สำคัญ และบางเรื่องที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณ ติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยเหลือเกิน อาจจะเป็นความใฝ่ฝันที่ตั้งใจ อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากที่จะได้รับคำตอบ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวหรือปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ในเร็วๆนี้อาจจะเป็นความขัดแย้ง ความใจร้อน หรือว่าปัญหาประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง จงเชื่อมั่นไว้เสมอว่าคุณจะมีแสงสว่างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเพราะนี่คือ The Sun ค่ะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น Divine Masculine กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่า คุณสามารถมีสิ่งพิเศษได้ในตัวตนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม พรสวรรค์พรแสวงในตัวตนของคุณนั้นจะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จ และนำพาให้คุณได้หาไอเดียใหม่ๆในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แบบสวยงาม สวยงามในแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณมีจินตนาการแล้วก็วางแผนไว้แล้วว่า ฉันจะเป็นแบบนั้น ฉันจะเป็นแบบนี้ ฉันจะทำแบบนั้น ฉันจะเริ่มสิ่งนี้ ฉันสนใจสิ่งนี้ ฉันอยากทำสิ่งนี้ ด้วยความรู้สึกของการเริ่มต้นสัญชาตญาณในตัวตนของตัวเอง การเขียน การลงบันทึก การวางแผน การจัดการ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเป็นอะไร Queen of Cups ความมีเสน่ห์ ความอบอุ่นในตัวตนของคุณ และสิ่งที่คุณมีความเป็นผู้นำ คุณกำลังเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน แล้วก็การเงินที่การเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีแผนในเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเงิน การวางแผนในเรื่องของการขยับขยายหน้าที่การงาน การปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ปรับเปลี่ยนในเรื่องของกลยุทธ์ กลยุทธ์วิธีนะคะ การตลาด กล กลยุทธ์วิธีในเรื่องของแบรนด์นะคะ อยากที่จะแบบมีแบรนด์ อยากที่ที่จะเริ่มต้นทำอะไรกับตัวเองแบบนี้เช่นกัน และในเรื่องของการปรึกษาหารือการพูดคุยช่องทางทางออกกับประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง หาผู้รู้ ผู้ที่เข้าใจ ผู้ที่เก่ง ผู้ที่มีความสามารถในด้านนั้นๆนะคะ ในการปรึกษาหารือหรือว่าการพูดคุยนั่นเองค่ะ มันกำลังมีคำตอบอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอย มันจะมีคำตอบ มันจะได้รับบางอย่างที่เกิดขึ้น ก็คือความการคลี่คลายนะคะ สู่สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นเอง อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ มันมีทรายสัญญาณพิเศษนะคะ เกิดขึ้นในตัวเอง เช่นอารมณ์ความอ่อนไหวหวั่นไหวบางอย่าง อารมณ์ความรู้สึกมัน มันมีความอบอุ่นบางอย่าง เพราะว่า Six of Cups ยังคงอยู่ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดคาดฝันกำลังเข้ามาหาคุณ The Chariot อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเดินทางไกล หรือว่าคนไกลแดนไกลเดินทางมาหา หรือข่าวดีจากแดนไกลทางไกลเป็นข่าวใหญ่จริงๆ ข่าวใหญ่อาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน ข่าวใหญ่ในเรื่องของการเดินทางการต่างประเทศ การทำงานการต่างประเทศ หรือว่าการโยกย้ายนะคะ อาจจะ Six of Cups ย้ายไปอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่ากลับไปสู่ในถิ่นฐานที่เดิมที่คุณเคย เคยอยู่มาแล้ว หรือว่าใครที่เป็นพลังงานเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่าอะไรเก่าๆแบบนี้ก็ได้ หรือพลังงานของ Soul Connection กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เช่นกัน และบางท่านกำลังลุยในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานแล้วก็การเงินมากๆเลย เขาเรียกว่าขยันทำงานขยันทำเงินในช่วงนี้ มีการได้เติบโตด้วยความสามารถของตัวเองทั้งหน้าที่การงานการเงินกำลังโฟกัสเรื่องของชีวิตที่กำลังที่จะเปลี่ยนไป แล้วคุณกำลังที่จะได้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีใครเข้ามา support หยิบยื่นโอกาสใหม่ๆให้หรือว่าไอเดียใหม่ๆให้ทำให้คุณได้เกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาชีพหน้าที่การงานการเป็นผู้นำการเจริญเติบโตราชินีเหรียญแล้วก็สองไม้เท้าเกิดขึ้น นี่คือด้านหลังของสองไม้เท้าหมายเลขสิบเอ็ดหมายถึงว่า ไม่ใช่สองไม้เท้าค่ะ แต่เป็น The High Priestess คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งในชีวิตในเรื่องของการเงิน คุณกำลังได้ทรัพย์สินการงานที่กำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้ขยับสถานะตัวเอง เขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองด้วย ด้วย ด้วยประสบการณ์การเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองก้าวไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่า คุณกำลังได้พบเจอในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน คุณกำลังได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้ว่า The Hierophant คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Divine Feminine แล้วก็ Divine Masculine ที่ปกป้องคุณอยู่ เขาเรียกว่าพลังงานของความรักคู่รักที่กำลังจะมา แต่เป็นคู่รักความรักที่เข้ามาฮีลใจ ที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ถูกต้อง เป็นคนที่มีศีลมีธรรมใน ใน ใน ในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่อธิษฐานแล้วก็ขอไว้ เพราะฉะนั้นเชื่อ เชื่อค่ะว่าคุณกำลัง คุณรู้สึกว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณรู้สึกว่าคุณ คุณรอคำตอบ คุณรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น บางท่านรู้ละว่าชีวิตของตัวเองจะเป็นไปอย่างไร จะเดินทางไปที่ทางไหนถึงจะดี จะเดินทางไปทำอะไรถึงจะดี หรือว่าการลงทุนหรือว่าทำอะไรนี้มันถึงจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่า work ขึ้น และบางท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังค้นหาตัวเองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ออกไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ การผจญภัยอะไรใหม่ๆ จะทำให้คุณรู้สึกว่าค้นหาตัวเองเจอ และคุณอาจจะรู้สึกว่ารอคอยใครสักคนหนึ่งมาอย่างนานแสนนาน แล้วคุณอาจจะได้พบเจอกับเขาด้วยเช่นกัน ความรู้สึกของความค้างคาบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้ อาจจะมีใครกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่ ได้มาปรับความเข้าใจ ได้มาจูนในความสัมพันธ์ Soul Connection บางสิ่งบางอย่างของความรักคู่รักกำลังเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่ไม่คาดคิดคาดฝันเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีความรู้สึกของความอ่อนไหวหวั่นไหวในช่วงนี้ หรือว่า Six Sense Sign จาก Earth Sign Nature Sign หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็น Angel Number ที่กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณมีคู่ชีวิตที่เป็นคู่ขนานของคุณ ที่กำลังหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งนั่นเอง บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ออกไปเฉลิมฉลองนะคะ ความสุขความสนุกสนานข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านอาจจะได้ เดินทางเดินทางไกลไปไหว้พร ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลให้คุณได้เดินทางเดินทางไกลไปหาท่านไปไหว้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังจิตพลังใจมากขึ้น หรือว่าบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ออกไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง เขาเรียกว่าบุญบารมีกำลังส่งเสริมให้คุณได้ประสบความสำเร็จในชีวิตแบบเจริญรุ่งเรืองมากๆ ในความดีงามในสิ่งที่คุณรอคอย เพราะว่านี่คือราชินีเหรียญแล้วก็ The Hierophant The High Priestess Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine กำลังสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นมันเกินความคาดหมาย และก็สิ่งที่เหลือเชื่อจริงๆ บางสิ่งบางอย่างอะไรก็ตามแต่ค่ะ ไม่ได้มาง่ายๆ มันต้องแบบมีอุปสรรคเกิดขึ้น สะดุดเพื่อเริ่มต้นสิ่งที่ดีกว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น มันจะมีการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ก้าวเข้าสู่ ชีวิตที่เป็น step by step จริงๆ อะไรที่รู้สึกว่าฉันกำลังเดินหน้าไปอย่างระมัดระวัง แล้วก็ไม่มีความเสี่ยง ในเรื่องของอะไรนั้นก็ยากเช่นกัน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มีความเสี่ยง วางแผนสำรองชีวิตไว้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารการพูดคุยอะไรกับใคร ก็ต้องระมัดระวังดีๆ อารมณ์ใจเย็นๆนะคะ มีเหตุและผลก่อน มีระยะท่าทาท่าทีในเรื่องของการคุยการเจรจานะคะ แบบนี้ และหรืออาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าก้าวไปสู่สิ่งที่ใหม่ๆอย่างระมัดระวังจริงๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่านี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ขอขยายสามดาบหน่อยนะคะ ขอขยายสามดาบ Ace of Cups ค่ะ อโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัย คุณกำลังมีสิ่งบางอย่างที่เริ่มต้นใหม่ คุณ คุณกำลังเจอชีวิตคู่ คุณกำลังเจอคนรักคนที่ใช่ในชีวิตที่กำลังที่จะเข้ามา ความรู้สึกของความ สายใยบางสิ่งบางอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นค่ะ มันเป็นสายใยแห่งความผูกพัน สายใยแห่งการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของความรัก สายใยของการเป็นคนที่อโหสิกรรมให้กับทุกๆสิ่ง เพื่อที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีกว่า ได้เจอสิ่งที่ดีกว่า ชีวิตคือการเริ่มต้น เพราะนั้นนี่คือหนึ่งถ้วยของสายใยความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นและคุณรู้สึกสัมผัสได้กับมันแล้วนะคะ ขอขยายสิบดาบค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกคน หนึ่งดาบ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณต้องการรอคอย อะไรก็ตามแต่อย่างที่บอกไปการสะดุดเพื่อเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีกว่า การสะดุดเพื่อที่จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ชัยชนะในชีวิต ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่านั่นเองนะคะ ได้รับคำตอบอย่างที่รอคอยและต้องการ ได้รับการติดต่อ ได้รับการพูดคุย อาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวตนของคุณเองนั้นเปลี่ยนไปด้วยพลังงาน energy ของ ดี วาย แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนั้นกำลังรอคอยหวนกลับมาให้คุณรู้สึกว่ามีคุณค่า คู่ควรที่จะได้ ตัดสินใจ มีคุณค่าคู่ควรที่จะได้รับกับความรักความรู้สึกนั้นไหมนะคะ สวยงามมากๆค่ะ สิ่งที่ อะไรก็ตามย้ำเสมอว่า สิ่งที่คุณเคยสัมผัสแล้วหรือว่ารู้สึกแล้วหรือว่าได้รับแล้วแต่สูญเสียมันไปคุณจะได้กลับมา เพราะตอนนี้คุณสู้แล้วคุณเริ่มต้นชีวิตอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีความสามารถมากๆด้วยไอเดียใหม่ๆด้วยการวางแผนในชีวิตใหม่ๆด้วยแรงบันดาลใจใหม่ๆด้วยพลังใหม่ๆกำลังฟื้นฟูกำลังประสบความสำเร็จกำลังที่จะเดินหน้าไปได้ไกลมันเป็นเรื่องของการพุ่งชนแล้วก็เรื่องของการที่จะได้เหมือนกับว่าจัดอะไรระเบียบในชีวิตใหม่เช่นกันการดูแลสุขภาพการดูแลความคิดความรู้สึกการดูแลร่างกายปรับปรุงเรื่องสุขภาพด่วนด้วยเช่นกัน แล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คู่ขนานในการ balance จริงๆนะคะกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคือเริ่มจากตัวเองก่อน แล้วก็อะไรก็ตามที่คุณไม่เคยเจอไม่เคยได้สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินความคาดฝันคุณจะได้สัมผัสเพราะสิ่งที่คุณมีจินตนาการคุณมีความสุขคุณมีแรงดึงดูดคุณมีทรายสัญญา sixth sense ในตัวตัวตนของตัวเองคุณมีพลังพิเศษบางสิ่งบางอย่าง ทุกคนมีบางสิ่งบางอย่างที่รับรู้ได้จากความรู้สึกของตัวเองว่าคุณกำลังได้รับสิ่งนั้นแล้วคุณกำลังรู้สึกว่าเชื่อแล้วคุณกำลังมองหาหนทางสิ่งนั้นคุณกำลังได้เป็นแล้วก็ได้เจอสิ่งนั้นเพราะสิ่งสิ่งนั้นมันเกินความคาดฝันแต่มันกำลังเกิดขึ้นจริง เพราะนี่คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขความมั่งคั่งเรื่องของการเงินสิ่งที่จะได้มาจากการ อดทนอดกลั้นการ เอ่อ เขาเรียกว่าหนักเอาเบาสู้นะคะเหนื่อย สู้ชีวิตมาด้วยความอดทนด้วยความเข้มแข็งถึงจะมีเงินนะคะมีทรัพย์สินมีสิ่งของที่ต้องการแล้วก็รอคอยแล้วก็ด้วยความภาคเพียรเพียรพยายามด้วยไม่ได้มาอะไรที่มันฟลุกๆเลยนะคะ หนึ่งเหรียญมีโอกาสที่จะได้รับการ offer ได้รับของขวัญได้รับสิ่งพิเศษหรือได้โบนัสแล้วก็ได้โอกาสดีๆใหม่ๆเรื่องของการทำเงินทำงานหรือว่าเกี่ยวกับการลงทุนด้วยเช่นกันนะคะการลงทุนระยะไกลออกดอกออกผลในวันข้างหน้าสำคัญมากๆและในเรื่องของความมั่งคั่งในระยะยาวถ้าอยากที่จะแบบเริ่มต้นลงทุนเรียนรู้หยิบจับอะไร The Magician คุณสามารถที่จะลงทุนเรียนรู้หยิบจับสิ่งสิ่งนั้นได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการความฝันที่มันกำลังที่จะกลายเป็นจริงกำลังจะเกิดขึ้นถ้ารู้สึกว่าไม่ทำสักทีมันก็นิ่งๆอยู่แบบนั้นสิบดาบแต่ถ้าคุณทำคุณเห็นชัยชนะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในชีวิต แน่นอนค่ะ แน่นอนเลยนะคะไม่มีอะไรที่ที่คุณรู้สึกว่าทำไม่ได้แค่คุณเชื่อเชื่อแล้วคุณเดินหน้าในสิ่งที่ฝันไว้เพราะหนทางทางออกชีวิตมีสิ่งที่ดีกว่า อะไรก็ตามแต่ค่ะไม่เท่ากับสิ่งที่เราเรียนรู้และเราค้นหาตัวเราเองให้เจอและถ้าเรายังค้นหาตัวเองไม่เจอสิ่งที่เราโฟกัสก็คือปัจจุบันแล้วก็พยายามที่จะแบบไขว่คว้าอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ได้สิ่งที่สำคัญคือการปล่อยวางแล้วก็การออกไปหาสิ่งใหม่ๆการออกไปจาก comfort zone การออกไปสู่ธรรมชาติการสู่เขาเรียกว่าเป็นนักรบนักรบผู้ซึ่งต้องผ่านศึกสงครามมาอย่างมากมายในชีวิตกว่าที่จะเติบโตกว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะมีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋ากว่าที่จะมีโอกาสดีๆกว่าที่ได้โบนัสก้อนใหญ่มันต้องผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายและไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่คุณจะได้พบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยเพราะมันได้มาซึ่งวันเวลา วันเวลาแห่งการกอบโกย วันเวลาที่จะเข้ามาให้คุณรู้สึกว่าฉันนี่แหละหยิบจับมันได้แล้ว นี่คือหนึ่งเหรียญนะคะ เหรียญแห่งความสง่างาม เหรียญแห่งความภาคภูมิใจ เหรียญแห่งเรื่องของการเงิน โอกาสที่ได้รับ แล้วก็เงินที่จะไหลเข้ามาในกระเป๋าของคุณ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษมากเลย ที่คุณกำลัง จะได้เจอ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไม่เห็น แต่สิ่งสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตาม และ Soul Connection เนื้อคู่ใครบางคนที่เข้ามาแล้วเป็นคนที่เกินความเกินความคาดหมายแน่ๆ จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณได้ ต้องเจอสิ่งที่ดีกว่า ต้องมีคนที่เข้ามาคู่ควรดีกว่าแน่ๆ เพราะเป็น Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine ที่กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณคู่ควรกับคนที่เขาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความสง่างาม และก็เป็นคนที่เคารพให้เกียรติบุคคลรอบข้าง มีจิตใจที่อ่อนโยน แล้วก็จิตใจดีมากๆ เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่แตกต่าง อาจจะเป็นคนต่างชาติคนแดนไกลคนทางไกลนะคะ ก็ได้เช่นกัน และในช่วงนี้ถ้าบางท่านมีงานอีเวนต์เยอะนะคะ มีความสุขความสนุกสนานก็อย่าลืมดูแลตัวเองเป็นพิเศษ และถ้าเดินทางเดินทางไกลบ่อยๆในช่วงนี้ก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพ และระวังเรื่องของความเสี่ยงในทุกๆเรื่องด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดอาการเจ็บป่วยความวิตกกังวลคิดมาก แน่นอนละสิ่งที่คุณทำคือต้องสลัดบางสิ่งบางอย่างนั้นออกไปให้ได้ ถึงแม้มันจะยากแต่มันก็ทำได้จริงๆ และ การที่เรามี ความอดทนมุ่งหวังกับสิ่งที่รอคอย มันคือเรื่องจริงแล้วมันคุ้มค่ามากๆ เพราะอาจจะมีอะไรเข้ามาฉุกละหุกทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ ทำให้คุณลังเล ทำให้คุณมีความอ่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ อาจจะต้องออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นก่อน หยุดนิ่งกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็คุยกับตัวเองให้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ขอคำตอบกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ขอยืนยันคำตอบจากไพ่ The Moon สัญชาตญาณกำลังทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังได้เผชิญกับบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่น่าเชื่อ คุณกำลังได้เผชิญบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหัน เรื่องราวกระทันหันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าการได้รับการติดต่อจากใครบางคนอย่างกระทันหัน การได้พบเจอ ใครบางคนกระทันหัน การได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างกระทันหันที่กำลังจะเกิดขึ้น The Tower การได้ความจริงบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้น การได้พบเจอหรือว่าเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้น ขอขยาย The Moon ค่ะ ขอขยาย The Moon The Star ขอขยาย The Fool นะคะ ขอขยาย The Tower ค่ะ ขอขยาย The Tower ว้าว Judgment ค่ะ ไม่ว่าตอนนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตาม คุณเชื่อไหมว่า สิ่งที่คุณรอคอยนั้นมันกำลังที่จะประสบความสำเร็จอย่างเจริญรุ่งเรือง มันกำลังได้เกิดการฟื้นฟูในเรื่องของความรู้สึกแห่งความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ The Sun ขึ้นมาสองใบอีกแล้วค่ะ The Sun นะ นี่ The Star ค่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้มันไม่น่าเชื่อจริงๆกับการรอคอยผล ผลผลิตในวันข้างหน้าในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นการฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงานการเงินสุขภาพ บางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะเปลี่ยนไป ความรักพลังงานอะไรเก่าๆ ที่มันเป็น soul connection นะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันมันรอคอยคำตอบอยู่จะได้กลับมาพบเจอกัน ความรู้สึกของใครบางคน มีใครบางคนที่รอคอยและคิดถึงคุณอยู่นะคะ เป็น soul connection จริงๆที่เขารู้สึกคิดถึงคุณ เป็นห่วงคุณ รอคอยคุณ คิดถึงคุณ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้คำตอบ มันมีบางอย่างที่คุณจะได้รู้สึกว่าอยากถามอะไรมากมายเลย คุณจะได้ถาม คุณจะได้พูดคุยกับเขาคนนั้น คุณจะได้คำตอบกับสิ่งสิ่งนั้น The Fool แล้วก็ Nine of Swords ค่ะ การเดินทางมาของใครบางคนกระทันหันกำลังจะเข้ามาหาคุณ การเผชิญหน้าเผชิญหน้ากับคนแดนไกลทางไกล การได้รับข่าวดีในเรื่องของอาชีพการงาน การประสบความสำเร็จในชีวิต ตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งของที่คุณอยากที่จะได้บ้านรถการปลดหนี้ปลดสินได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆ แล้วก็ได้มาจากอิสรภาพในความสุขของคุณ หรือว่าคุณกำลังตามหามองหาอิสรภาพทางชีวิตอยู่ คุณก็ได้สิ่งนั้น แต่กว่าที่จะได้มาก็คือเป็นอัศวินดาบ ต้องสู้ ต้องอดทน ต้องเหนื่อยนะคะ ต้องแบบ ต้องเสียเหงื่อ เสียแรง เจออะไรมาอย่างมากมายกว่าที่คุณจะได้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชีวิตที่อิสระอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็รอคอย เพราะฉะนั้นจงฮึบพลังและก็สู้ต่อต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ แล้วก็แสงสว่างแห่งชีวิตใหม่ๆ ความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ รุ่งโรจน์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือ The Sun คุณจะได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างกระทันหัน การเริ่มต้นใหม่อย่างกระทันหัน การได้รับรู้บางอย่างที่อาจจะไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอบตัว หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังได้ยิน ได้รับรู้ มันกำลังจะเกิดขึ้น แต่จงเชื่อมั่นค่ะว่า The Tower กับ The Sun เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ชีวิตของคุณในเลเวลต่อไปเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ perfect มากๆกับสิ่งที่คุณจะได้รับ เหมือนกับว่ามันเกินความคาดหมายในสิ่งที่คุณคิดไว้ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อค่ะ มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ มันอาจจะมีเหตุการณ์หรือทรายบางสิ่งบางอย่างเตือนให้คุณรู้ก็ได้ เช่นกัน ว่าสิ่งสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ ที่เป็นสิ่งที่คุณรอคอยและต้องการ อาจจะเป็นการเงินมีใครเข้ามาเซอร์ไพรส์เรื่องของการเงินเซอร์ไพรส์เรื่องของหน้าที่การงานใหม่เซอร์ไพรส์ในเรื่องของ เอ่อ การเดินทางหรือว่าเซอร์ไพรส์เรื่องของ การได้พบเจอกับใครที่ที่คุณรู้สึกฝันไว้แล้วก็รอคอยไว้นะคะ นี่คือทรายสัญญาณสีแดง ให้คุณโฟกัส บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความสุขของคุณ Judgment เกิดขึ้น ความจริงบางสิ่งบางอย่างกำลังปรากฏค่ะ การกระทำในวันนี้คือผลลัพธ์ในวันข้างหน้า อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะหวนกลับเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจให้เริ่มต้นใหม่ และเป็นการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าอยู่ที่คุณตัดสินใจอยู่ที่คุณเลือก เพราะพลังงานกำลังบอกคุณว่าอะไรก็ตามในชีวิตนี้คุณเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจ คุณเป็นคนที่ใช้เลือกชีวิตแล้วก็เดินทางในชีวิตของตัวคุณเอง ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใคร control จงเดินในสิ่งที่ดีงาม เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องให้คุณเดินสิ่งนี้ เดินในสิ่งที่ดีงาม แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ดีงาม เพราะจะทำให้คุณชีวิตประสบความสำเร็จ พบเจอแต่สิ่งที่ดี เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาขอไพ่ Oracle Card สำหรับนี้นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Success ค่ะ ประสบความสำเร็จ Love ค่ะ ความรักกำลังที่จะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว Marriage ค่ะ บางท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่รักคู่ชีวิต มีเกณฑ์ได้ออกเดทกับใครใหม่ๆ Career การงานของคุณกำลังที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เฟื่องฟูมากๆ เขาเรียกว่ารุ่งโรจน์เป็นช่วงจังหวะในการกอบโกยนะคะ การกอบโกยการลงทุนการสู้ สู้แบบ สู้แบบสุดใจ แต่ก็วางแผนดีๆนะคะในชีวิต แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าการที่เราแบบสนุกกับงาน สนุกกับสิ่งที่เราค้นหาตัวเองเจอนั้น จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆ คุณกำลังเปลี่ยน energy พลังงานตัวคุณเอง คุณกำลังได้ชีวิตอิสระ คุณกำลังก้าวเข้าสู่สิ่งที่คุณรู้สึกว่ารอคอยมาอย่างนานแสนนาน แล้วมันก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะว่าหนึ่งดาบกับสิบดาบเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจ Look for a sign yes ค่ะ Yes ค่ะ คำตอบคือใช่ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณร้องขอ คุณจะได้รับในสิ่งที่ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณทำไว้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์คือการกระทำ กรรมคือการกระทำ ทำสิ่งที่ดีในวันนี้ คุณก็จะมีสิ่งในการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้า ได้รับการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้า ได้มีสิ่งใหม่ๆในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอุปสรรค มันเข้ามาท้าทายทำให้คุณรู้สึกว่าได้เติบโตแล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่า และนี่คือ yes ค่ะ จง say yes นะ สัญชาตญาณในตัวตนของคุณกำลังที่จะบ่งบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังได้ตัดสินใจกับบางเรื่อง ได้ say yes กับบางเรื่อง ได้ say no กับบางเรื่องแน่นอน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง perfect timing เท่านั้น divine timing บางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย สิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดคาดฝันมันเกิดได้ห้วงจังหวะเวลาที่ไหนอะไรไม่รู้ แต่มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อาจจะมีเสียงดังรบกวน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ด้านหลังคืออะไร Within the next few weeks นะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์จะเกิดจังหวะดีๆของชีวิตเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเป็นโอกาสทอง การงาน การเงิน แล้วก็การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น การได้รับเงิน การได้รับงาน การได้รับโปรเจกต์ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะสำเร็จนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีพลังงานดีๆ ดูแลสุขภาพด้วยสำคัญ สุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกาย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ